ສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີຕອນທ່ຽງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບຊ່ອງບ່າວທອງມິວສິກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ບ່າວທອງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມເລາະປ່າ ຫຼືວ່າໄປຫາຢູ່ຫາກິນອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າມື້ນີ້ບ່າວທອງກໍໄດ້ມາຄົນດຽວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທາງທີມງານເພິ່ນກໍໄປທາງທາງອື່ນ ແລ້ວກໍບ່າວທອງກໍເລີຍໄດ້ມາຜູ້ດຽວມື້ນີ້ ສ່ວນເຮົາມາມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິໄປທາງອີກເສັ້ນທາງໜຶ່ງທີ່ວ່າເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້ໄປເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຫາກໍໄປເທື່ອນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດກໍໄປລຸ້ນຫຼືວ່າໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນວ່າເຮົາຊິໄດ້ຫຍັງແດ່ມື້ນີ້ ສຽງກະໄນຮ້ອງທຸກຄົນເລີຍ ສົງໄສມັນຊິຕື່ນເຮົາແລ້ວກະໄນນີ້ກໍໄດ້ ແຕກໜຶ່ງບາດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ໂຕກະເລ່ນ ໄປໄປເກັບນຳກັນມື້ນີ້ ມັນຕົກຢູ່ແຖວໃດນີ້ເນາະບັດນີ້ ໄປໃສເລີຍ ນີ້ທຸກຄົນ ໂຕກະເລ່ນ ໂຕກະເລ່ນ ມິດສອຍມ້ອຍທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ມີຮອດສຽງນົກ แตกบาทที่สองทุกคนเลย นกกระโตกทุกคน นี่ นกกระโตกใหญ่ทุกคนเลย แตกอีกบาทที่สามทุกคน นี่ อยู่ในปลายไม้ตัวนี้ นกเขาใหญ่ทุกคนเลย ไปเก็บนำกันมาดิ สิเห็นหรือบ่หกหกนี่ก็ได้ นี่ทุกคน สามแต้มนะทุกคนเลย ตอนนี้เราก็กำลังย่างกลับทุกคนเลย เพราะว่าสิบเจ็ดโมงกายสี่สิบนาทีแล้ว เจอนกแล้วทุกคนเลยนี่ มันอยู่มองนี่จักมันกินอีหยัง บ่ทันยิงมันซ้ำทุกคน ที่สวนมันของชาวบ้านแหละทุกคนเลย เพราะว่าตอนนี้เวลาก็สิบแปดโมงแล้วทุกคน เอาบัดนี้เราก็มาสรุปแต้มนำกันทุกคนเด้มื้อนี้เราสิได้จักแต้มมื้อนี้ หนึ่งแต้ม นกกระโดกทุกคน แล้วก็สองสองแต้มนกนกเขา นกเขาใหญ่ทุกคนเลย แล้วก็ยังมียังมีกระเล่นอีกเลย นี่ สรุปแล้วสามแต้มมื้อนี้ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວທອງກະຊິໄດ້ໂຈະໄว้ສ່ຳນີ້ກ່ອນ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจหรือว่าขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องบ่าวทองมิวสิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองในทำคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้อง.